All right, let's move out.
วันนี้ก็จะมาฝึกเล่นลูกซองนะฮะ ก็ แรง เราเล่นไม่ค่อยเก่ง เล่นไม่เก่งจริง <laughs> ถอกไม่ถอกถอกอยู่ เชี่ยเพื่อนกูเก่งมาก เนี่ย เอ้า แล้วอะไรอะ เขาฆ่าตัวเองตายเหรอ ทำไมอะ
Headshot.
เอ้า headshot เฉย ตกใจหมดเลยใครยิง มีคนตายครับตรงนี้
Double kill.
โอเคตาย สวย เขาจะกระโดดลงมาไหม เขาไม่กระโดดเหรอ กระโดดลงมาดีจริงได้จริงอ่ะ เขาไม่กระโดดว่ะ โอ้เอ้า ของจริง เขาอยู่ไหนอ่ะ ปาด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 เกมในตำนานครับผมยิงเลยฮะไอ้ที่อะไรก็ยิงเลยแล้วแต่เลยยิงเลยยิงเลย การเล่นลูกซองที่ดีต้องยิงมั่วนะฮะ ถ้ายิงมั่วก็คือไม่ใช่ลูกซอง ตรงนี้ไหมไม่มีเหรอไม่ชอบข้างล่างเลยเล่นไม่เป็น เล่นข้างล่างไม่เป็นจริงๆเล่นแบบตรงกลางเนี้ยเป็น นะฮะ เดี๋ยวนึงเชียร์ขอเอาไม้ใส่ปากนิดนึง เดี๋ยวนะดูชัดก่อนมีอะไรไหม โอเค เพื่อนแม่งเก่งเกิน ขอร้อง มีไหม หรือว่ายังไง ไอ้ดอกทองเอ้ย แป๊บนึงลูกกระสุนหมดอีฟก่อนอีฟก่อน เสียวหลัง เสียวเสียวเสียว ได้เฉย โอ้ยดอก โอ้ยทำไมนี้เท่จัง มันโอ้ยทำไมอีพวกนี้มันเก่งจังอ่ะ ขอร้อง ไหนวะ ไอ้พวกนี้คือแบบ เก่งเวอร์ ลงมาอีกดิ เนี่ย ทำไมเมาส์เร็วจังอะ
Headshot.
เออ เฮ้ย เลือดกูเหลือ46เองดอก อุ้ยดอก แป๊บนึง อันตรายอะตรงเนี้ย เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ตาฝาด เอ้าไม่มีลูกกระสุนแล้วกูต้องตายแล้วไหมตอนเนี้ย เอาบ้านดีกว่าเอาบ้านเอาบ้านเอาบ้าน พูดยังไงยังไง ว้ายไม่มีกระสุนเว้ย โอ้โหอีนี่มาอีนี่มาอีนี่มา กูไม่มีกระสุนกูไม่มีกระสุน กูไม่มีกระสุน จังหวะนี้ จังหวะนี้ครับ มาหากระสุน กดอะไรเราลงวะ แม่กดอะไร กดอะไรอ่ะ อ๋อโอเค รอคนตายแป๊บ อีไหนตายบ้างคะ ไปกูหน่อย เฮียเอา ตายเอง ดี ดีนี่ มาเราไปต่อกันนี่ฮะ ยังไงยังไง ทำไมเราใส่ลูกกระสุนช้าจังวะ โอ้โอ้โอ้อะไรของมึงเนี่ยอีเวน โอ้ย มึงใส่ลูกกระสุนช้าเกิน โอ้ย มีคนนี้ โอ้ย ทีนี้จะเอาอีกแล้วจอก อะไรเนี่ย อุ้ย ยังมีคนใช้ปืนนี้อีกเหรอ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน กูอยู่ไหนกันวะเนี่ย โอ้ยหมาเต็มเลย ลาดกูยืน อ๋อถ้าฝั่งเราใช้ปืนนี้ป่ะ
Headshot.
เอ้าเอ้า เหลือกระสุนแค่อันเดียวเองกูจะชนะเหี้ยอะไรได้วะเนี่ย มาตึงๆหน่อยชดตึงๆหน่อยกระสุนเดียวกูก็ชนะได้ปะวะ ใครครัวซองเอ้า ใครรัวซองเออนั่นดิใครครัวซองงงมาก เออ อีเวนหา ก่อนหาก่อนหาก่อนหาก่อน หาเอา จ้า อ๋ออีนี่เหรอเออได้นะอีเนี่ยมาเลย ไหนวะ ไหนอะ ไม่มีอะ โอ้ยเหลือแค่นี้เหรอเนี่ยไปไหนกันหมดวะ อุ้ยหล่นแค่นี้มึงเจ็บแล้วเหรอเนี่ย ดูสิพวกกูว่างขนาดไหนเราต้องแบบต้องปรับต้องเนียนไหมเนี่ย ดู ยิงไม่ทัน โอ้ย กินใครไม่ได้เลยฮัลโหล อีผี ถ้าว่าการเติมเกมพีวีแม่งมันเว้ยจริง ราคาอาจจะไม่แพงมาก โอ้ยยังไงยังไงยังไงแป๊บนึงกูขอยิงนี้ได้ไหมได้หรือไม่ ระเบิดควันเหรอ อุ้ย ใครระเบิดแฟลชไป สีฟ้าเหรอไม่ใช่ระเบิดแฟลชเหรอ โทษอะไรวะ กูไม่ได้ยิงหีแต่อะไรเลย
Red team win.
ไม่มีฉันเลยอ่ะ